องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยและอีกหลากหลายองค์กร ได้ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า นัดชิงชนะเลิศ ชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จันทบุรี จัดกิจกรรมปล่อยกุ้ง ห้าสิบสี่ ล้านตัวทั่วประเทศ ถวายเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ผู้บริหารร้านอาหารฝากจันทร์จัดประชุมใหญ่ เตรียมความพร้อมจัดคอนเสิร์ตการกุศล ฝากจันทร์รวมใจช่วยภัยน้ำท่วม เพื่อระดมทุนทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่วิกฤตในขณะนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ครับ ประจำคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ มาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ชมรมรถจักรยานยนต์จังหวัดจันทบุรี และเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ได้ร่วมการแถลงข่าวครับ เตรียมจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด นะครับ สนามที่ เก้า นัดชิงชนะเลิศขึ้น เช้าวันนี้ที่ศูนย์โอท็อป ตลาดกลางเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ มีการแถลงข่าวการแข่งขันมอเตอร์ครอสชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ชมรมรถจักรยานยนต์จังหวัดจันทบุรี และเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่จังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า นัดชิงชนะเลิศขึ้น โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวคือนายณัฐวัฒน์เรืองชัยโชค อุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี นายเกียรติศักดิ์ภูลเพิ่ม เลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี นายอิสรากีรติเวชวรกุล ประธานชมรมรถจักรยานยนต์จังหวัดจันทบุรี นายธงชัยวงศ์สวรรค์ นายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย และนายดิลกบัวเกิด นายกเทศมนตรีตำบลมะขามเมืองใหม่ ได้ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า นัดชิงชนะเลิศ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามแข่งขันมอเตอร์ครอส ด้านหลังตลาดกลางเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้จะมีนักแข่งรถจักรยานยนต์เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย นอกจากนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวได้ร่วมโชว์การแข่งขันมอเตอร์ครอสที่สนามแข่งขันมอเตอร์ครอสด้านหลังตลาดกลางเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ด้วย สำหรับการจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า ในจังหวัดจันทบุรีครั้งนี้ ถือว่าเป็นการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ และเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวในอำเภอมะขาม และจังหวัดจันทบุรีอีกด้วย ซึ่งในการแข่งขันจะมีโปรแกรมที่น่าสนใจหลายประเภท อาทิ รุ่นเกรด A รุ่น ห้าสิบ ซีซี ใหญ่สุดและเล็กสุด รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี และรุ่น เอ ที วี เป็นต้น จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ รายการ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross ชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า นัดชิงชนะเลิศ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามแข่งขันโมโตครอส ด้านหลังตลาดกลางเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ครับ